สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องของแนน Mantanee Nancy ค่ะ วันนี้แนนหยิบมือถือขึ้นมา Vlog นะคะ เพราะว่าวันนี้แนนจะไปช้อปปิ้งไปตามล่าหาของขวัญคริสต์มาสให้ตัวเองแล้วก็สามีนะคะ ก็ไปสองวันเลยนะคะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ เพราะว่าเริ่มวันพุธที่จะถึงเนี่ยที่เยอรมนีทำการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นขึ้นนะคะ คือร้านค้าเนี่ยจะปิด ก็เลยทำให้วันนี้แบบรีบกุรีกุจอที่จะออกไปซื้อของขวัญคริสต์มาสนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแนนจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้แนนจะต้องรีบรับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เอ๋ก็จะมารับแนนค่ะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายทำคลิปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าไปหาของขวัญด้วยเดี๋ยวอาจจะมีบางตอนอะไรเงี้ยที่เผลอพลังที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายมานะ ใครแบบว่าชอบมาดูของสวยๆงามๆกันก็นี่แหละคุณมาถูกจุดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูของสวยๆงามๆกันนะคะ เดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จก็ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะออกจากบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู total look กันหน่อยนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนั้นหันกล้องแป๊บนึงมาดู total look กันนะคะ ก็นี่นะคะ ชุดที่ใส่ก็เป็นชุดเหมือนคล้ายๆ แบบเสื้อกันหนาวพูโลวานะคะ เป็นเสื้อชุดคอเต่านะ ผ้าค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ซื้อมาน่าจะสองปีแล้วนะคะ จากเมืองไทย ราคาแบบสี่ห้าร้อยบาทเองอะคือหนาแล้วก็ดีมากนะคะ แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อขนฟุ้งฟิงนะคะ อันนี้ซื้อมาจากเว็บไซต์ Best Secrets นะคะ ชื่อแบรนด์อะไรเดี๋ยวนั้นจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เผื่อใครตามหานะว่าสวย กระเป๋าเอ่อ Hermès Lindy ไซส์สามสิบนะคะ ส่วนอันนี้ <laughs> อันนี้เป็นของที่ใช้จริงทุกคน มันมีที่ชาร์จโทรศัพท์มีน้ำพกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวของกินจะหากินลำบากนะ ก็เลยต้องแอบพกน้ำไปด้วยนะคะ แล้วก็รองเท้าบูทของกาบัวนะคะ หรือเกออสไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทนทานมากทุกคน คือใช้มาน่าจะ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ซื้อที่ Outlet นะ ซื้อตอนที่จากราคา สองร้อยเหลือหนึ่งร้อย รู้สึกที่ Outlet นะคะ เดี๋ยวเราไปกันในมิวนิกเลยค่ะทุกคน ดูนะคะอากาศเน่าได้อีกนะคะ มาแล้วค่ะ ไปค่ะ รถใหญ่มากแม่ พี่เอได้อะไรมาคะตอนนี้ ได้กระเป๋า
ได้ชาแนล
ได้ชาแนลอะไร โคโค่
สีน้ำเงินโคโค่มินิอืม
สีน้ำเงินเหรอ เพิ่งออกใหม่เหรอ สีน้ำเงิน
ใช่
โคโค่เท่าไหร่คะ ไซส์ไหน ไซส์เล็กใช่ไหมคะแนนได้ Hermès มานะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะคะ เมื่อกี้ที่ Hermès คนเยอะมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ เดี๋ยวจะมาขอถุงจาก Hermès จากหลุยจากชาแนลด้วยนะคะ เพราะว่าแนนทำถุงผ้าของรองเท้าแนนหายนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ ดวงจะเสียตังค์ก็มาเจอกันค่ะ
ค่ะเจอกันแล้ว
และฉันก็สิงนางนะคะ นี่เสียตังค์ไปแล้วรอบนึงแล้วเสียอีกรอบนะคะ
ค่ะ
เราต้องช่วยประชา
ไปเดี๋ยวถ่ายด้วย
เราต้องช่วยชาติเสียภาษีจ้า
เดี๋ยวถ่ายไปเข้า vlog ด้วย นี่
เราต้องช่วยชาติเสียภาษีนะคะเอาสิเอาสิ
คิดดูไม่ได้เจอกันดวงมันดีขนาดไหนมาเจอเจ้าแม่มิวนิกนะคะสองท่าน
แล้วเราก็จะพากันเสียตังค์นะคะ
หันมาเดี๋ยวนี้แน่น
ค่ะหลังจากที่จบจากร้าน Chanel แล้วนะคะ เราก็ยังคงอยู่ที่ถนนมักซิมิเลียนค่ะ ซึ่งก็เป็นร้านที่ใกล้ๆนะคะ เกือบจะติดกับร้าน Chanel แหละ ก็เป็นร้านที่ขายนาฬิกานะคะ ซึ่งแนนเนี่ยต้องการไปเปรียบเทียบนาฬิกาสองแบรนด์ที่แนนอยากได้นะคะ แล้วอีกแบรนด์หนึ่งก็คือมีอยู่เลยคุณสามารถซื้อได้เลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไงตัวเอง เราก็เลยแค่ไปเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าแนนก็ request สั่ง Rolex ไปนะคะ ซึ่งแนนคาดหวังว่าแนนจะได้เดือนมีนาคม แต่คนขายที่รับเรื่องไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ไหม แต่ว่าถ้าได้แล้วเดี๋ยวเขาจะโทรมานะคะ มารับของมาลองใส่ในข้อมือว่าเราชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ซึ่งความรู้เรื่องนาฬิกาเนี่ยแนนแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก่อนที่แนนจะไป request นาฬิกานาฬิกาเรือนนี้เนี่ยแนนก็ได้ถามน้องแจ็คนะคะ น้องแจ็คก็บอกนะว่ามันควรจะซื้อรุ่นไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ถ้าแนนไม่ได้ต้องการรุ่นที่พิเศษมากมาย ต้องการเรื่องดูแค่ประสิทธิภาพนะคะ นางก็แนะนำรุ่นนี้ของแนนมานะคะ แต่แนนก็ยังไม่อยากเอาภาพมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นและอีกอย่างหนึ่งแนนก็ไม่รู้ว่าตอนที่นาฬิกามาเนี่ยแนนจะชอบเขาไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านเฟนดิค่ะ ร้านนี้เนี่ยมีน้องที่รู้จักทำงานที่นี่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองดูของกรุบกริบกันค่ะ ไปกันเลย
เอาหมุนตามจ้ะเจ
อืม
คือหมดเลยนะคะ เขาไม่เสิร์ฟน้ำฉันสวยกว่าฉันอีก
อ๋อ
เออก็ไม่ไงมีผู้หญิงสองคนไงเสิร์ฟอยู่นี่นะคะ
ไปแกล้งน้องเขา
เด็กขายของ มาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะคุณน้องมันคืออะไร
นี่อะไรคะ ของแถมเหรอคะ
คริสต์มาสใช่ไหม
มีของแถมไหมขอของแถมหน่อยสิไปถามเขาหน่อยสิ
มันคืออะไร
Gibt was Geschenk bei euch
น้องเขาเขาเพิ่งมาทำมีหาแล้วเขาโดน ดูหน้า
ตอนนี้นะคะร้านอะไรนะคะ
มองแคลค่ะ
มองเคลค่ะ
เข้าค่ะ
เรียกผิดมาทั้งชีวิต โอเคนะคะไปต่อไม่รอนะคะวันช้อปปิ้งช่วยจ่ายภาษีนะคะฮัลโหล ไปค่ะนี่นะคะ ทางเข้า หรูหรามากจ้า ดูนะคะว่าจะได้อะไรไป ทูดูบันไดเยอะได้อีกค่ะก็เจ็บเท้า อันนี้สวยค่ะ อันนี้สองร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ อันนี้สวยแต่ว่า สามร้อยสี่สิบห้าแพงไปอ่ะ
มันหมวก อ๋อ มันหมวกคนละทรงกัน
อืม
เพราะตรงนี้มันมีลาย
แต่มันแพงไปสามร้อยสี่สิบห้าพี่เอ เอาให้ครบใช่ไหมคะ เดี๋ยวโดนตีกลับไปซื้อไม่เสร็จ พี่เอถึงมันจะล็อกดาวน์เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดมันก็เปิดอีกอะ
ที่เป็นเดือนเปิดเหรอเราว่าไม่เปิดเราว่าต่อ
เหมือนกับว่านางมันจะไม่เปิดแล้วเนาะ
เราว่าไม่เปิดเอ็นว่าไม่เปิด เอ็นว่าน่าจะนานเพราะมันขึ้นน่ากลัวมาก
น่าจะนานไปอีกใช่ไหม ก็ต้องซื้อไปให้หมดใช่ไหมคะ วันนี้วัน
ทำไมต้องใส่หน้าด้วยแต่ใส่หน้าก็ดีแล้วหัวพังมากวันนี้
ใช่ ไม่ไง ปกติต้องใช้
วันนี้มาจอยช่องคุณแนนนะคะ มาแบบโดยบังเอิญมากอันนี้ไม่ได้นัดกันจริงๆไม่ได้ตอแหลจริงๆมาร้านกาแฟ
บังเอิญ ไม่ได้นัดนะ จริงไม่ได้ตอแหล อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงบังเอิญ อ้าว ไปเจอกันที่ชาแนล
เรื่องที่นานาชาแนลใช่ป่ะเออ
ชาแนลใช่ เราซื้อเสร็จ
คุณคุณนายแนนเดินออกมาพอดี
ก็ไปตามล่า แล้วก็ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้ <laughs> เรื่องเยอะ
ล่าต่อไปจ้ะล่าต่อไป
เรื่องเยอะ
นานมาก มิวนิกวันนี้นะคะ ดูนะคะ ที่จอดรถ รถติดมาก
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้มาของบางอย่างแล้ว เดี๋ยวนั้นจะต้องไปซื้อซิก้าให้กับคุณแฟนนะคะ เป็นของขวัญเป็นหนึ่งในของขวัญคริสต์มาสนะคะ แล้วก็พี่เอกก็จะไปที่ร้านทิฟฟานี่ค่ะ เดี๋ยวนั้นไปเดินไปก่อนดีกว่า นี่นะคะช็อปแล้วก็ต้องได้ถ่ายรูปค่ะ มุมเช็คอินจ้า คุณแม่ชมยังมาเช็คอินตรงนี้เลยนะคะ และนี่นะคะคือของที่เราได้มานะคะ ก็ได้ Hermès Moncler Tiffany Fendi แล้วก็ Chanel นะคะ เอ่อ นายยังไม่แกะของขวัญนะ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ แต่ก็นี่ก็คือวันช้อปปิ้งของแนนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ที่มิวนิกรถติดมากๆเลย วันนี้เราก็มาช่วยจ่ายภาษีกันแล้ว
หัวฟูหมดแล้วลองเสื้อผ้าหัวฟูหมด
หัวฟูมาก ดูปากสิ ตอนนี้ก็หิวนะคะ ไม่มีอะไรกินก็คือซื้ออะไรหากินไม่ได้เลย เพราะมันหนาวนะพี่เอ๋เนาะ
ใช่แล้ว
ถ้าซื้อแล้วก็นั่งกินมันก็ไม่ใช่เสียเวลาอีกนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวกลับไปต้มมาม่ากินเอาค่ะ <laughs> หมดตังค์
มีงี้ด้วยเหรอ
มีสิเบื้องหน้ากับเบื้องหลัง
เออ
อยากไม่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ไปช็อป Hermès ไปช้อปปิ้งลักชูนู่นนี่นั่นนะคะ ขออภัยนะถ้าเกิดนั่น จริงๆแล้วเวลาออกจากบ้านฉันใช้กระเป๋าใบนี้นะถุงผ้า อันนี้ชีวิตจริง นั่นแหละ ชีวิตจริงกินมาม่า ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ได้ของขวัญให้สามีแบบกรุบกริบนะคะ แล้วก็ให้ตัวเอง ก็
ให้ตัวเองตลอดทุกเดือน
เราต้องรักตัวเราเองก่อนแล้วเราก็จะรักคนอื่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอีกนะคะ จะมาในเมืองอีก พรุ่งนี้จะจะไปซื้อของขวัญคริสต์มาสให้สามีนะคะ ก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้จะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำด้วยกันสองวันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววันเดียวมันเหมือนจะแบบสั้นเกินไป แต่อยากจะบอกว่าคุณขาวแบบตอนนี้สี่โมงครึ่งนะคะ ที่ประเทศมิวนิก พูดไม่ผิดนะ พูดขำๆนะ รถติดมาก แล้วแบบร้านที่เราไปเมื่อกี้รอที่ทุกร้านที่เราต้องรอเนาะ เมื่อกี้ Chanel ก็ต้องรอเข้าไป แล้วก็ Tiffany รอนานที่สุดนะคะ แล้วก็แต่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราเข้าไปอ่ะ เรารออยู่ในร้านไง แต่ตอนที่เราอยู่ในร้านแล้ว คือแถวยาวเป็นหางงูเลยอ่ะ เหมือนแบบของได้แจกฟรีอะไรเงี้ย แล้วก็ร้านอื่นๆก็ของเต็มนะ ตอนเช้าที่นายไปนายไป Hermès ก่อนพี่เอเนาะ พี่เอไปเสียเวลาที่ Chanel นายไปที่ Hermès ก็คือก็ก็ไม่ค่อยมีของแล้วก็แต่แต่ก็ยังแบบว่าพนักงานก็คือแบบตัวปลิวกันเลยอะค่ะ ไม่ว่างกันเลย คือซื้อของเสร็จก็ไม่ได้ออกมาส่งเราที่หน้าที่หน้าร้านนะ ปกติ Hermès เนี่ยเขาจะมาส่งเราที่หน้าร้านแล้วก็ออกแล้วก็ขอบคุณนู่นนี่นั่น แต่วันนี้นางเหมือนไม่มีเวลาเลย แต่อยากจะบอกว่า Hermès ให้ให้ของขวัญให้ให้เป็นแบบว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะได้มาจาก Hermès เออเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นตัวพิมพ์นะคะ เป็นรูปหัวม้านะ เป็นรูปหัวม้าแบบนี้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็เอามาสำหรับใช้ทำคุกกี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาทำคุกกี้แบรนด์ Hermès นะคะ เป็นตัวพิมพ์เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแกะกล่องแล้วเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ดูนะคะ ว่าเขาหน้าตายังไง แล้วก็ได้ผลบุญนะคะ ตอนที่พี่เอไป Chanel อ่ะ พี่เอก็ไปซื้อกระเป๋าใช่ไหมคะ พี่เอซื้อ Coco Chanel ไปนะ แล้วทีเนี้ยเราอะเคยมีรองเท้าคือซื้อรองเท้ามา มีรองเท้า Chanel อะคู่หนึ่ง แล้วก็ไม่มีถุงผ้า แล้วทีนี้ก็เลยไปขอเขาคุณคะที่ Chanel น่ารักมากเขาให้มาค่ะ นี่นะคะที่ได้มาเป็นถุงผ้านะเขาให้มาสองสองใบเลยแหละ เพราะว่าขอไปสำหรับรองเท้านะ อยากจะบอกว่าที่ Chanel อะดี มาก
Die Route wird aufgrund aktueller Verkehrsmeldungen neu berechnet.
เราเคยซื้อกระเป๋าแล้วก็ เราทำถุงผ้าเราลืมถุงผ้าไว้ที่เมือง ไทยใช่ไหม
Bitte nach hundert Metern links abbiegen in die Papa-Schmid-Straße.
แล้วที่แรกอ่ะเราก็คิดว่าเราต้องไปขอ ซื้อเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาให้นะเขาก็แบบว่ามีให้ตลอดนะคะ ถุงดำแต่มันไม่ใช่เป็นรุ่นคลาสสิกไง ถ้าเป็นคลาสสิกมันก็จะเป็นแบบเหมือนรูปตัวหงส์ใช่ไหมพี่เอ๋อันนั้นเขาจะไม่ให้นะ แต่ว่าเขาจะมีถุงดำแบบเนี้ยให้ตลอดที่ที่ Christian Dior ก็ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบขาดถุงผ้าอะไรเงี้ยที่เคยซื้อกระเป๋ามาแล้ว แล้วก็ถุงผ้าหายอะไรเงี้ยไปขอได้นะ แล้วก็นี่ค่ะ กล่องเล็กๆนะคะ ที่ได้มา ก็ยังแกะไม่ได้นะคะ แกะตอนคริสต์มาสถ้าดิฉันไม่ขายไปต่อก่อนนะคะ ต้องไปดูเงินในบัญชีว่าเหลือเท่าไหร่ อาจจะขายกินก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นของขวัญคริสต์มาสที่ซื้อให้ตัวเอง อยากจะบอกว่าปีนี้ได้กล่องส้มสี่อันอยู่แหละสี่กล่อง ก็ซื้อเองด้วยเงินตัวเองก็มี แล้วก็ซื้อเองด้วยเงินสามีก็มีนะคะ แต่เราค่อยไป unboxing กันในตอนวันคริสต์มาสอีฟนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายทำอีกทีหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ที่พาสามีไปซื้อของค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ ตอนนี้แนนอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าต่อจากเมื่อวานวันจันทร์ที่ สิบสี่ วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่ สิบหก December สองพันยี่สิบ เนี่ย จะเป็นการล็อกดาวน์แบบเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศเยอรมนี ทำให้แนนต้องรีบไปซื้อของขวัญคริสต์มาสนะ ก็วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะรับประทานอาหารก่อนนะคะ ปากซีดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเสียดายลิปสติกนะไปกินข้าวก่อน เออที่เมื่อวานที่พูดไปว่าไม่มีอะไรกินเลยที่เมืองเพราะว่าที่ประเทศเยอรมนีเขาร้านอาหารอะไรพวกนี้เขาสั่งปิดนะคะ ซึ่งสั่งปิดมาตั้งแต่ตอน November แล้ว ถ้าเราจะกินก็คือแค่ take away อะไรเงี้ยก็คือซื้อไปแบบว่าเป็นแบบซูชิ box หรือว่าซื้อถ้าไม่ใช่ซูชิ box เออซูชิ box ก็แบบเหมือนกับ noodle to go แล้วก็ไปนั่งกินเอาตรงจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งมันไม่ไหวไงมันหนาวเมื่อวานอ่ะ ก็เลยแบบหิวโซนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะกินร้อนแบบว่ากินอาหารไทยไปก่อนเลยก่อนที่จะพาสามีไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวทานอาหารเสร็จเราก็ไปกันเลยค่ะ เอ่อร้านที่จะไปซื้อวันนี้ก็คือเป็นร้านที่เป็นแนนเคยไปซื้อของขวัญวันเกิดให้นางเมื่อปีที่แล้วนะ เอ้ย เมื่อตอนต้นปีสิ เมื่อตอนหน้าร้อนอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้ววันนี้สามีอยากได้แจ็คเก็ตนะคะ ก็เลยนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่านางจะได้แจ็คเก็ตตามที่นางต้องการไหมนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้มันธนีกำลังจะทำตำขนมจีนนะคะ ก็ต้มขนมจีน นู่นนี่นั่นพอกำลังจะตำนี่นะคะ เอ่อตำขนมจีนแตงกวานะ ประเด็นก็คือว่า ไม่มีมะนาวค่ะ จริงๆไม่ได้คิดจะถ่ายทำนะ แต่แบบ ความซื่อบื้อของตัวเองอะแต่มันอยากกินไง แล้วมันต้องกินก่อนออกจากบ้านมีเวลาตอนนี้อีกแค่ สามสิบห้า นาทีนะคะ ที่จะแบบรีบกินให้เสร็จ แล้วก็ทอดไส้กรอกไว้แล้วด้วย ไส้กรอกเนี่ย มันเหมือนกับคล้ายๆกับฟุตฟุตลอง ฟุตลองไหมที่เซเว่นอีเลฟเว่นสมัยก่อนนู้นสมัยตอนที่นักเรียนพาณิชย์อ่ะ มันเป็นเรกันบัวเคอร์ไส้กรอกนะ มันอร่อยมาก แล้วเนี่ยก็ทอดแล้วอะไรเงี้ย ในความโชคร้ายก็เจอส้มแขกค่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าส้มตำที่ทำกับ เอ้ยไม่ใช่ส้มแขกสิ มะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าส้มตำที่ทำกับมะขามเปียกเนี่ย จะกินได้ไหมนะคะ ก็รีบกินรีบไปแล้วเดี๋ยวจะเมาท์มอยระหว่างทางนะคะว่ากินได้ไหมนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาทานีก็ออกจากบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ส้มตำที่ทำกับมะขามเปียกเนี่ย ทานได้นะ ก็โอเคนะแบบรีบๆทานอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูนะคะ ทำกับขนมจีนดอกอัมดอกดอกอัญชันนะคะ ก็ รอดตัวไปค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ร้านชูเตอร์มันนะคะ ก็เป็นร้านเดียวกับที่นันสั่งซื้อในเว็บไซต์ก็คือ Best Secret นะ ที่มิวนิกเขามีเขามีร้านนี้ใช่ไหมล่ะ ก็นั่นแหละสามีอยากได้เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็อะไรแบบกรุบกริบเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะได้อะไรนะคะ เพราะว่ามีของขวัญที่จะต้องซื้อให้สาวน้อยคนหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ สนใจนะ ตอนนี้สามีเลือกมาสองตัวนะคะ ถ้าจะ Wow, schön. สวยนะคะ Das ist nicht schlecht. Ich mache mal noch Foto oder so, das ist im Vergleichen, welche passt zu dir. Das ist schön. Für Arbeit ist gut. Ja. เอาให้ทายนะคะว่าสามีที่ฉันเลือกตัวไหนนะคะ Also nur zwei Auswahl, was du jetzt.
Die zwei nur.
Ja, es reicht schon. Schon schön. Darfst du selber entscheiden.
ค่ะการเลือกของในวันนี้ก็มีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ ก็คือมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในการช้อปปิ้งนะคะ และแล้วคุณสามีนั้นก็เลือกมาหนึ่งตัวนะคะ จากที่ลองไปสองตัวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าเขาเลือกตัวไหน
นี่ก็คือของขวัญที่แนนซื้อให้สามีนะคะ เป็นสองชิ้น เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ก็หนึ่งในสองตัวที่ที่ลองไปตะกี้นะคะ และอันนี้เป็นของแถมนะคะ ก็ซื้อให้นางก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าเป็นของที่ต้องใช้จริงๆนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปไว้ใต้ต้นคริสต์มาสเลยไปไปไว้ด้วยกันเลย นี่นะคะ นี่ พอวันที่ ยี่สิบสี่ ในคืนคริสต์มาสอีฟเนี่ย ก็จะได้แกะกันนะคะของขวัญ นั่นก็คือบรรยากาศนะคะที่แนนไปซื้อของก่อนเทศกาลคริสต์มาสให้กับสามีแล้วให้กับตัวเองนะคะ ในส่วนของลูกของสามีนะคะ เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้ เพราะว่าเด็กผู้ชายสองคนนี้เขาขอเป็นเงินนะคะ ในช่วงคริสต์มาสก็ให้เงินเขาเป็นใส่ซองไปอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าโอนเข้าบัญชี อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณพ่อเขานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆว่าบรรยากาศการไปซื้อของกันก่อนล็อกดาวน์ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ สิบหก December เนี่ยที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยร้านค้าหลายร้านนะคะที่จะต้องปิดนะคะ ก็คืออนุญาตให้เปิดการอีกทีก็คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ แต่ร้านพวกร้านขายยาหมอ drugstore หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยยังคงเปิดตัวตามปกตินะคะ แต่ก็นั่นแหละของขวัญคริสต์มาสที่เราไปหาซื้อกันก็คือหลังจากนี้ก็ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องซื้อผ่านออนไลน์นะคะ ไปรษณีย์หรือว่าธนาคารอะไรเงี้ยก็ยังเปิดดำเนินการตามปกตินะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไม่นอกเรื่องดีกว่าจะมาปิดคลิปก่อนดีกว่า ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นันด้วยนะ แล้วใครที่เพิ่งมาดูนันในครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืม subscribe ให้นันด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวนันจะพาเพื่อนๆไปเล่นหิมะกันค่ะ เป็นครั้งแรกของแนนเหมือนกัน ก็แอบสนุกแอบเจ็บตัวแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ แต่เป็นอะไรที่สนุกมากๆ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้แนนไปก่อนแนนขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลนะคะ บ๊ายบาย